นี่คือมหกรรมในการถีบพรรคก้าวไกลออกจากพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลไม่ชอบขี้หน้ากันมาตั้งแต่เริ่มรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งแล้ว แล้วที่กระทืบซ้ำลงไปอีกครับ นั่นคือมีการขนม็อบวิทยุเสื้อแดง มาแล้ว มาที่พรรค แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์และคำสัมภาษณ์มันก็เจ็บปวดนะครับ นี่คือมหกรรมในการถีบ พรรคก้าวไกลออกจากพรรคเพื่อไทย แกนนำมวลชนของเพื่อไทยสวมเสื้อแดงอ้างว่าเป็น กลุ่มวิทยุ เสรีชนคนเสื้อแดงนี่แหละไม่รู้ชื่ออะไรมีเลขาธิการมาแต่ว่าดูหน้าดูตานะครับก็เชื่อว่าเป็นคนเสื้อแดงนะครับแต่เป็นแนวร่วมแต่ไม่ใช่คนเสื้อแดงระดับแกนนำนปชนะครับแต่เป็นคนเสื้อแดงแนวร่วมซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด กับ พรรค เพื่อไทย เอาล่ะครับอยู่ใกล้สสว่างั้นเถอะ ท่านทั้งหลายครับ เขาก็มาจัดอีเวนต์ฉีกข้าวต้มมัด อยู่หน้าพรรค เพื่อไทยแต่คำสัมภาษณ์นี่ผมจะขอเอาสั้นๆมาย้ำให้ท่านเห็นว่าวัตถุประสงค์ของคนที่เขามาเนี่ยเขาชัดเจนว่าเขามาเพื่ออะไร เขามาที่พรรคเขาเสนอว่าข้าวต้มมัด มันจะบูดแล้วครับ ไอ้ข้าวต้มมัดก็มาจากการที่อดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อ ของพรรคเพื่อไทยยกย่องสรรเสริญคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในวันที่สิบสามกรกฎาคมยึดว่า ชูคุณพิธาว่าเป็นเทพเจ้าเลย แล้วก็บอกว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลนี่เหมือนข้าวต้มมัด มีตอกมามัดมัดรวมกันโดยพี่น้องประชาชนและจะไม่มีวันแยกจากกัน พูดซะประมาณนี้แหละครับ แต่มวลชนคนเสื้อแดงแนวร่วมเสื้อแดงซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับสสพรรคเพื่อไทยนี่ก็แห่กันมาที่พรรค แล้วก็มาบอกว่าข้าวต้มมัด มันจะบูดแล้วครับ มาวันนี้เพื่อเสนอแกะข้าวต้มมัด ไม่อย่างนั้นประชาชนไม่ได้ประโยชน์ ใครที่รู้ตัวว่าเคมีคุณไม่ตรงกับเขา คุณควรจะเสียสละ ไปได้แล้ว ให้พรรคที่เขามีศักยภาพตั้งได้ตั้งไปครับตั้งได้ก็คือตั้งรัฐบาลนั่นแหละครับ พรรคเพื่อไทยเดินสายหาสวเดินสายหาพรรคการเมืองอื่นๆ คุณก็ห้ามนู่นห้ามนี่ แต่มีหัวหน้าพรรคการเมืองไปปลุกม็อบระยองมั่ง จันทบุรี มันเหมาะสมไหมนี่ก็คือด่าคุณพิธานะครับ มันเหมาะสมไหม นี่คือคนที่หนึ่งที่ควรจะถีบออกไป นี่คือเสนอให้ถีบคุณพิธาออกไปจาก MOU นะ MOU วันนี้ เป็น MOU จอมปลอม เหตุผลเพราะอะไร เหตุผลเพราะเคมีมันไม่ตรงกันตั้งแต่แรกแล้ว เราต้องยอมรับ ต้องไม่ปฏิเสธเพราะมันคือตรรกะชีวิตจริง ผมจึงบอกท่านทั้งหลายตั้งแต่นู้นนะครับจำไม่ได้แล้วตั้งแต่พูดมา คือเขาไม่ได้รักกันตั้งแต่แรกนะ พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลไม่ได้รักกันตั้งแต่แรกประชาชนต่างหากเป็นคนคุมถุงชนให้เขามาอยู่ด้วยกัน เขาไม่ได้รักกันตั้งแต่แรก และเขาไม่ชอบขี้หน้ากันด้วย พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลไม่ชอบขี้หน้ากันมาตั้งแต่เริ่มรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งแล้ว เพราะก้าวไกลเขาเป็นพี่ใหญ่ ในฝั่งประชาธิปไตยที่สถาปนาตัวเองว่าเป็นพี่ใหญ่ แต่มันมีพรรคเกิดใหม่อย่างพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลมาอยู่ฝั่งประชาธิปไตย และ ก็ดึงมวลชนของพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับไปสนับสนุนพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลจนวันนี้พรรคก้าวไกลกลายเป็นพรรคลำดับหนึ่ง เมื่อเป็นอย่างนี้มันจะมีคนในพรรคเพื่อไทยคนไหนล่ะครับที่ชอบ พรรคก้าวไกลไม่มีครับ ตั้งแต่ตัวผู้นำพรรคจนกระทั่งสส ระดับ สมัยแรกนี่ก็ไม่มีใครชอบ ไม่ชอบขี้หน้า พรรค ก้าวไกลสสพรรคก้าวไกลเดินเข้าสภาผู้แทนราษฎร พวกเพื่อไทยก็ดูจ้องดูตั้งแต่การแต่งตัวนะครับ ใส่สูทไม่ผูกไทใส่รองเท้ากีฬาสีขาวบ้างสีแดงบ้าง เขาก็บอกนี่มันไม่เคารพสถานที่นี่ว่ากันด่ากันไปอย่างนี้นะครับนี่ในสภาผู้แทนราษฎรนะเอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง ใส่สูทใส่เสื้อไม่ผูกไท พายเป้ ใส่รองเท้ากีฬาบางคนนั่งไม่สุภาพว่ากันด่ากันไปหมดนะครับ นั่นก็คือภาษา อีสานบ้านผมก็คือมันมันขีนตานะมันไม่ถูกตาครับ เหมือนมันมีประโยคเปรียบเทียบ เวลาชาวบ้านเลี้ยงหมูเอาหมูไปขาย ให้คนจีนนี่ซึ่งคนอีสานเรียกว่า คนเจ๊กขายหมูนี่ พอคนจีนที่ขายหมูมองหมูบอกโอ้ให้ราคาไม่ดี เขาเรียกว่าไม่ถูกตาเจ๊กคือคือพูดแล้วไม่อยากคือไม่ชอบอ่ะเอ้ยมันไม่ดีนะ นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ในสภาผู้แทนราษฎรในปัจจุบัน ไม่สนกัน เพื่อไทยอยู่ฝั่งหนึ่งและคอยดินทาการแต่งตัวของก้าวไกล ว่าแต่งตัวไม่เหมาะกับกาลเทศะ ฝั่งก้าวไกลเขาเป็นคนรุ่นใหม่เขาก็ไม่สนเนี่ย จะมาอย่างไงก็ได้ สสก็ใส่กางเกงขาบานมา แต่งตัวติดป้ายบางคนใส่สูทใส่รองเท้ากีฬาสีขาวบ้างสีแดงบ้างสีน้ำเงินบ้าง นี่เห็นไหมครับ นี่คือวัฒนธรรมสองวัฒนธรรม พวกเพื่อไทยเขาต้องมานะครับใส่สูทผูกไทใส่รองเท้าหนังแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย แต่ ก้าวไกลไม่ใช่อย่างนั้นตามใจฉัน ท่านทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเอามาพิจารณาเลยว่าเขาไม่ได้รักกันเขาไม่ชอบกันแต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ คนเราอาจจะไม่ชอบขี้หน้ากันได้แต่ถ้าเป็นเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้มันเป็นผลประโยชน์ส่วนรวม ไอ้ความไม่ชอบกันส่วนตัวไอ้การแข่งขันกันส่วนตัววันนี้กลายมาเป็นเหตุผลส่วนรวมก็คือ คุณไป ผมอยู่กับคุณไม่ได้หรอก แต่ไม่กล้าบอก ก็ให้นี่ครับ ให้ท่านเสรีพิสุทธิ์มาพูดบ้างให้เสื้อแดงมาพูดบ้าง แล้วต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นท่านที่เคารพทั้งหลาย ประโยคหนึ่งที่ซ่อนอยู่ ในคำสัมภาษณ์ของ คนเสื้อแดงแนวร่วมเสื้อแดงที่มาเมื่อวานนี้ นั่นคือ พรรคเพื่อไทยเดินสายหาสว เดินสายหาพรรคการเมืองอื่นๆคุณก็ห้ามนู่นห้ามนี่ แต่ มีหัวหน้าพรรคการเมืองไปปลุกม็อบ ระยองมั่ง จันทบุรีมั่งมันเหมาะสมไหม มันเหมาะสมไหมนี่คือคนที่หนึ่งที่ควรจะถีบออกจาก ที่ควรจะถีบออกไป จบแล้วครับ วันนี้สิ่งที่จะต้องมาดูก็คือว่า ในอนาคตหลังวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วชิราลงกรณ์นะครับวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันที่ยี่สิบแปดนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดเขาไม่ทำกิจกรรมทางการเมืองกันนะครับเพราะเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลังวันที่ยี่สิบแปด หลังวันที่ยี่สิบแปด จะมีการเคลื่อนขบวนกันอยู่สองขบวน นั่นคือ การชุมนุมของผู้สนับสนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์ และ การชุมนุมของบุคคลกลุ่มบุคคลที่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยถีบพรรคก้าวไกลออก จากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ที่ผมบอกว่าส้มแดง แล้วก็ม็อบชนม็อบ คำว่าม็อบชนม็อบนี่ไม่ได้มาตีกันหรอกครับแต่จัดม็อบชนกัน ม็อบเชียร์ก้าวไกลม็อบเชียร์พิธา ม็อบเชียร์เพื่อไทยม็อบถีบพรรคก้าวไกลออกจากพรรคร่วมรัฐบาล จะมีการจัดม็อบ ขึ้นสองส่วน